ตอนนี้เขามาในบ้านเราจ้าตอนนี้อยู่หน้าบ้านจ้ากำลังชีไปแห่ดอกไม้ก็คือประเพณีของเฮาสิ คุณแม่ต้องดอกไม้ไปด้วยใช่ไหมแม่ ต้องดอกไม้ไปนะมันมองเก็บ
เอาคือไปแม่
เอาเข้ากล้องก่อน คุณแม่นะคะกำลังจะไปแห่ดอกไม้เขาบอกว่าแห่ดอกไม้แล้วจะเป็นนางฟ้าจะเป็นคนสวย เออ โอ๊ยเมื่อไหร่กูอ่านวิดีโออยู่ นี่นะคะบรรยากาศที่ในหมู่บ้านจ้าก็คือ เดี๋ยวสิแห่ดอกไม้ไปวัดอีกรอบนึงคือทุกคนต้องเก็บดอกไม้มารวมขบวน ทางร้านก็จะเป็นวงดนตรี คือพ่อเป็นคนขับรถไถ เมืองบรรยากาศก่อน เอาพ่อ ถ่ายวิดีโอก่อน
เอามันกันเถอะมาตัดกัน
นี่นี่นี่
เมียนถือสองคน
อันนี้เป็นบรรยากาศแล้วสิแห่ไปแล้ว
พ่อรอมอเพียงก่อน เพียงก่อนรอบก่อนช่อง
นี่เป็นบรรยากาศในหมู่บ้าน
ไปบ้านถือมาสิมาเสียบ
<laughs>